สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดอีหยังครับคลิปนี้
รดน้ำผักกับพี่น้องคำเรา
โอ้ยพวกนี้เพิ่นยากนะแม่หักเพิ่นที่เก่าล่ะพาแม่หักตามล่าต้นทุเรียน บ่ได้ซ้ำ เลยมาหดผักคำพี่น้องมื้อนี้ครับ คันบ่หดก็ขึ้นฮอดเพิ่นว่า เพิ่นจมปูดปูดอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็เลยจับกล้องถ่ายมันจมว่าแม่งกินอีหยังเจ้าของ
กินผัก
แม่งกินผัก
กินผักกาด เปิดน้ำกันพี่น้องบ่มีน้ำใส่
อืม
บ่มีน้ำหด อันนี้ใบอันนี้มันคือเป็นหยุบๆอันนี้มันนอนดิ
นั่นนอนครับ ข้ามมาให้พี่น้องกินนั่นนอนหมดแล้วเอาลูกข่อยไปใส่วะ ลูกข่อยไปใส่วะ เฮ้ย เฮ้ยเรียนรถเดี๋ยวอาบน้ำ จะไปชมเฮียนงามเจ้าบ่ เฮียนงามมาสร้างกับข้าในมาแล้วพี่น้อง สี่ห้ามือพุ่นละวันนี้ก็เพิ่นนัดไว้สี่ห้ามือนี่ก็มือที่สามแล้วอีกสองวัน มันสิมาบ่ก็ทานรุ่นกัน มันน่าเอ้ย มันนะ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  เอ้ยมันไปเหยียบเหรียญทั้งก้อนปูดดี มันนั่นเข้าเจ้าเฮ็ดยศไว้นี่ เอ้ย สวัสดีพี่น้องหน่อยเร็วทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อนเร็ว ทุจ้า ทุจ้าก่อนทุจ้าให้พ่อก่อน โอ้ยจะบอกยากซะเนาะ นั่งเรียนอยู่นี่แหละ บรรยากาศดีๆยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีๆตอนแรง มาพบพ่อกันกับน้องมันนา น้องมันนาเล่นขี้ดิน คลิปนี้ดูแม่ครัวมนบ่นเรื่องผัก บ่นว่าแมลงมากัดกินหมด แล้วก็ดูน้องมันนาคนขี้มึน คนขี้มึนทำอะไรก็ไม่รู้ อืม อืมอืม อืม อย่าอย่าอย่ามาใกล้ขุมอย่ามาใกล้ขุม ไปหาออกไป ไปหาแม่ ไป ไป เดินเดินเดิน เดินมาลูก ดูแม่รดน้ำผักดีกว่า ดอกดาวเรื่องตอนน้องพระอาแม่นิ่มไปหาเบื้องต้นทุเรียนน่ะเห็นว่าไอ้ไทยมา งามงามดอกดาวเรื่องเขาเจ้าเขาเจ้าปลูกเลี้ยงกัน ก็จะเป็นดอกยังผู้สีแดงก็งามเหมือน โอ้บ่ล่มเลยพี่น้องสองมือมานี่จะแม่นบ่าวเพชรดีใจหลาย ล่มนิ่งแต่อากาศยังหนาวอยู่เลยแต่ว่ามันยังล่มบ่ค่อยมี ถ้ามันหนาวเราบ่ล่มมันก็พออยู่ได้ แต่กับมันทั้งหนาวทั้งล่มนี่วะมันสิตายดิ ลูกข่อยจะมันหู เล่นอยู่กับเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง มันเริ่มมืดแล้วก็บ่ค่อยเห็นเลยพี่น้อง อยากมืดแน่แล้ว
อันนั้นเอ้ยอย่าไปเล่นน้ำเด้อ
ไปถือไปรถคู่เจ้า ถือคู่ไปใส่ ถือยางไป เอา <laughs> ยางเดียวหลัก ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
โอ้เอาผูกไปใช่ได้นะเฮ้ย
ยัก
อย่ามาเหยียบขนานพักและพักกำลังแตก
เอา
ชิว
อย่าไปเหยียบเด้อ อย่าเด้อ อย่าไปเหยียบของแม่เด้อ ตีคนมากันนะ เวิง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 ไอ้นั่นมัน
แผ่นขี้ดิน
ดี
กำลังแตก
เวิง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  จัดการคนนี่ พ่วนดินให้แม่บ่ พี่น้องเพิ่นพ่วนดิน อย่าเด้ออย่าเด้อ อ่า
เอ้ยทักไปแล้วเนาะกำลังแตก
อ่าอ่า มูจักเธอได้เหยียบนิดเดียวก็เอา เอาเอามาพ่วนดินมาเนี่ย คนของจักคนนี้พ่วนดินมน เห็นว่าพ่นอ่ะ อืมพี่น้องมึงดูมึงดู สั่งดิ มึงดู
อันนั้นในกระมังยังอยู่บ่กระมังดำ
ย่างครับ อืมพี่น้องมึง มันพ่วนดิน โอ้เพิ่นเห็นแม่เพิ่นเห็ด อืม อ่าฮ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 ่าอันนี้อันนี้อันนี้เพื่อว่าอะไรพี่น้องอืม <laughs> พ่วนยังที่ไปพ่วนนังสัตว์ อืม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 พ่วนข้างนอกแบบนี้แหละเนาะ อืมนั่น ทางผลเบาอีหยังเนาะมัน เฮ็ดหยังลงไปกับเบิ่งอันนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกอย่าง ช่วงนี้โควิดบ่ได้ไปไสว่าเพียกับเขาแตะสวนผักท้ายสวนผักไอ้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับผม ไปไสก็บ่ได้โควิดพี่น้อง แหล่งท่องเที่ยวกับปิดหมด แต่ที่มีอย่างไรพี่น้องเบิ่งนอกจาก เบิ่งสวนผักเบิ่งน้องม่อนหดผัก ต้นผักขาเจ้าก็งามนะแม่เนาะ อืม มานาเอ้ย มานาลูก พวนดินพี่น้องมึงดู กองยามมาแรงมากก็อยากมืดอยากแกล้งนะพี่น้องขอโทษได้ไรครับผม เกิดอยากแกล้งก็แกล้งอยากมืดก็มืด อันนี้มุมกล้องหนาได้พี่น้อง สวัสดีครับผมเอ้ยผม <laughs> บอเวทผมนี่อาบน้ำอยู่เด้อครับพี่น้องแต่ว่าเฮาใส่เสียแขนยาวแล้วก็เป็นหมวกคลุมไหม ผมเลยเป็นแบบนี้ครับผม ไปไปหาคนมึน มาไหนเอ้ย บอกกับพี่น้องด้วยลูก นั่นนั่นนั่น เอ้ย พวนดีเนี่ยพี่น้องมึงดูครับ ก็มีฮอตใส่แหวนนะเป็นอย่าง โอ้นั่นแหวนอย่าง โอ้เนี่ย อันนี้อย่างบุญนี่พี่น้องคือแหวนนี่แหละ เอาพวนพี่น้องเบิ่งเอา อืม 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 โอ้ยขาดขนาดเอา วัน ยำคำมาเลี้ยงมากก็เจ้าเขาหัวเขาคอกเสียงเป็นตอนหัวเขาคอกพี่น้อง วิถีชีวิต ผักสวยๆเพิ่นว่าคนรดน้ำก็สวยว่าซั่นว่าพี่น้อง พี่น้อง ยำคำยำแรงมาเขาเจ้าก็ตอนงัวตอนคุ้ยเขาคอก นายเอ้ย เป็นไงพี่น้อง ต่างเบื้องอ่า ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็แค่คลิปบ่เป็นก็หดน้ำหดผัก ออกกำลังกายเล่นน้ำลูกนี่นะครับพอกระถ่ายคลิปแล้วก็เรียนเอาลูกคนนี้ก็ซ้ำออกกำลังกายพี่น้องแล้วก็หดต้นไม้ซอยกันแล้วยามหดไปก็บ่ได้ถ่าย น้องม่อนมันก็บ่แม่นคนที่มักจับกล้องถ่ายเพิ่นว่าก็ใส่ไม้กันท่านบ่เป็น ฟังคุณว่าเวทก็หด นี่เพิ่นหดฟังนี่เพิ่นก็เอาลูกเพิ่นแล้วบัดนี้ หนหนหนมาเด้อมาเด้อจอบเด้อพี่น้องว่าเพชรย่านเพิ่นนั่น ไปดึงผักเมียเพิ่น เลี้ยวไปแม่ก็สิหดทางพุ่นให้ หดแล้วไปทางพุ่นน่ะ อุ้ยสั่งคนหน่อยไปเบิ่งแม่ก่อน
โอ้ยเหยียบอีกแล้วเนาะเหยียบอีกแล้วเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจักเบียงอยู่เด้พุ่นน่ะวันนี้เวลาย่างเบียง ย่างเบียงเบียงอีกเบียงอีกอย่าเหยียบโอ้ยอันจอนที่ละ <laughs> อันที่สองได้เหยียบหน่อยๆต้นนึงดอก
เสือนะเลอะอีละเสือนะ
โอ้สดชื่นนายเดียวเบิ่งเนาะ สดชื่นแทนต้นไม้ เบิ่งจัดการคนก่อนพี่น้องเบิ่งเพิ่นโดนขัดใจด้วยนะ เพิ่นโดนพ่อขัดใจแล้วเพิ่นการ ฝ่าเรียนมาหาเมียเพิ่นเฮ้ยล่าคลิปก่อนสั่นล่าเลยเอาบอกยากเอาล่าในแม่
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีจ้า
จ้าเอาไหมแม่
ทุจ้าทุจ้า
ดูจ้าเร็ว
ทุจ้า
ดูจ้า